อกหัก ผิดหวัง เสียใจ ฟังทางนี้ก่อน ดูก่อนท่านทั้งหลาย ความโศกเศร้า เสียใจ พลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักไปนั้น เป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนจะต้องพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักไป จะเป็นการจากเป็นหรือจากตายก็ตาม ย่อมมีความโศกเศร้า เสียใจ เป็นเรื่องธรรมดา แต่วันนี้อยากพูดถึงว่า ทำไมเราต้องเอาเวลาไปเสียใจ ผิดหวัง อกหัก จากบุคคลที่เขาทิ้งเราไปก็ตาม ท่านทั้งหลาย ความอกหักผิดหวัง เสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องได้เจอกันทุกคน ไม่มีใครเลยที่จะเสียใจไปตลอด และคงไม่มีใครเลยที่จะดีใจไปตลอด มีผิดหวังบ้าง อกหักบ้าง ท้อแท้บ้าง สิ้นกำลังใจ หมดกำลังใจบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา ความอกหักนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ ความรักเกิดจากคนสองคน แต่การนอกใจ บางครั้งบางทีก็เกิดจากการไม่เข้าใจกันบ้าง พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนไว้ว่า ทำไมคนเราเกิดมา จึงไม่ได้มีความรักต่อกัน 1. ไม่ได้ทำบุญกันมาตั้งแต่อดีตชาติ 2. ไม่ได้เกื้อกูลกันในปัจจุบัน ท่านทั้งหลาย เราลองสังเกตว่า คนหลายคนที่เข้ามาสู่ชีวิตและจิตใจเรานั้น บางทีอยู่ด้วยกันตั้งหลายปี หลายเดือน ร่วมสุขร่วมทุกข์กัน หลายเดือนหลายปี แต่ทำไมอยู่ๆก็ต้องพลัดพรากจากกัน จะมีเรื่องที่ทำให้ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ท่านทั้งหลายลองนึกดูว่า บางครั้งบางทีก็เกิดจากกรรมเก่าที่ต้องทำให้พลัดพรากจากกัน ท่านทั้งหลาย ในเรื่องของกฎแห่งกรรมนี้ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า ชาติปางก่อนนั้น เราทำกรรมกันมาอย่างไร ท่านทั้งหลาย บุคคลบางคน แต่งงานกันแล้ว มีครอบครัวกันแล้ว ก็ต้องหย่าร้างกันไป ไปหาคู่ครองของเขา ไปอยู่ตามเขา หรือบางครั้งบางตอนบางที ก็เกิดจากปัจจุบัน เกิดจากนิสัยและอุปนิสัยต่างๆที่เกิดขึ้นจากเราเอง คนสองคนเกิดมา บางทีก็ไปด้วยกันไม่ได้ บางครั้งบางทีก็เป็นเพราะอุปนิสัยที่ไม่เหมือนกัน ไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้ ก็ต้องหย่าร้างแยกกันไปคนละทิศละทาง เป็นกฎธรรมดา ดังนี้ ท่านทั้งหลาย ความรักนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ความรักนั้นมีสองประการ 1. ความรักที่มีแต่ให้ อย่างเช่นเราอยากให้คนที่เรารักมีความสุข อยากให้คนที่เราอยู่ด้วยมีความสุข 2. ความรักที่เมตตาอารี อยากให้คนรักเรา คนที่รักเรามีความสุขความเจริญ นี่แหละท่านทั้งหลาย ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่าน ธรรมะสวัสดี